สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็จะมาเฉลย คำตอบของคำถามที่มีอยู่ว่า กยศ อยู่ในความดูแลรับผิดชอบของงานใดนะครับ ในส่วนของ ตัวเลือกตอบนะครับจะมีอยู่ห้าตัวเลือกด้วยกัน กอไก่งานทะเบียน ขอไข่งานครูที่ปรึกษา คอควาย งานอาชีวศึกษาระบบทวิภาคี งองู งานสวัสดิการนักเรียนนักศึกษา จอจาน งานแนะแนวอาชีพและการจัดหางาน การตอบคำถามข้อนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับท่านต้องไปอ่านในส่วนของ ระเบียบสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ว่าด้วยการบริหารสถานศึกษาพศสองห้าห้าสองนะครับ ก็จะกล่าวถึงหน้าที่ความรับผิดชอบของแต่ละงานไว้ รวมถึง หน้าที่นะครับที่ดูแลเกี่ยวกับกยศนะครับซึ่ง ตัวกยศนี้ก็คือ กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษานะครับ จริงๆที่ผมเปิดภาพนี้ขึ้นมาเนี่ย ก็เพราะว่า เรารู้จักกันแค่กยศนะครับแต่ว่าชื่อเต็มๆของเขาเนี่ยบางคนก็อาจจะเรียกผิดเรียกถูกนะครับ ก็จะมีชื่อเต็มว่ากองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา ก็ย่อมาจากกยศนั่นเองนะครับ นี่เขาถามว่ามันอยู่ในความรับผิดชอบของงานใดนะครับ ไปอ่านระเบียบตอนนั้นนะครับจำได้นะครับหรือ รู้ว่ามันมี ลักษณะใกล้เคียง กับงานนั้นๆก็ก็พอจะตอบได้อยู่แล้วนะครับแต่จริงๆให้ไปดูระเบียบดีกว่านะครับว่า ถ้ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการให้ทุนเด็กๆเนี่ยมันจะอยู่ในความรับผิดชอบของงานใดนะครับ รวมถึงงานนั้นเนี่ย ก็ อยู่ในฝ่ายใดด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีคำถามในคลิปต่อๆไปมาถามนะครับ เอาเฉพาะ คำตอบของคำถามในข้อนี้ก่อนนะครับกยศอยู่ในความดูแลรับผิดชอบของงานใด สำหรับท่านที่ปฏิบัติงานอยู่ในวิทยาลัยของอาชีวศึกษา อยู่แล้วเนี่ยนะครับท่านก็ น่าจะรู้กันดีนะครับ คือ อะไรที่ทำอยู่แล้วเนี่ยแล้วอยู่ประจำเนี่ยไม่ต้องคิดเลยครับมันจำได้ มันคุ้นชินอยู่แล้วก็ตอบคำถามได้เลยนะครับ ฉะนั้นข้อนี้ จะต้อง ตอบ ข้อ จอจานครับ งานแนะแนวอาชีพและการจัดหางาน จะเป็นผู้ที่ดูแลเกี่ยวข้องกับ กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือว่ากยศนั่นเองนะครับ รวมถึงจัดหาเงินทุนต่างๆอีกด้วยนะครับ เงินทุนให้เปล่าเงินทุนที่มีผู้บริจาคเข้ามาเงินทุนเนื่องในวันไหว้ครูเงินทุน เงินทุนครับส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องเงินทุนเนี่ยนะ นะครับแล้วก็ดูแลในเรื่องของการแนะแนวการศึกษา ดูเรื่องของการติดตามผล เขาเรียกว่า ติดตามผู้เรียนที่สำเร็จการศึกษาไปแล้ว ติดตามภาวะการมีงานทำอะไรประมาณนี้นะครับ นี่คือหน้าที่ของงานแนะแนว นะครับ ส่วนกอไก่ขอไข่คอควายงองูอันนี้ก็จะไม่ถูกนะครับ นะงานทะเบียนก็ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของการรับสมัครไปนะครับ ออกใบรอบงรอบออะไรพวกนี้นะครับ ขอไข่งานครูที่ปรึกษา ก็จะดูแลเรื่องของการเยี่ยมบ้านนะครับ การให้การสนับสนุนครูที่ปรึกษาแต่ละท่านในการดูแลเด็กนะครับ งานอาชีวศึกษาระบบทวิภาคี งานนี้จะดูแลเกี่ยวข้องกับเรื่องของการ ฝึกงานนะครับ หรือว่าการฝึกอาชีพนะครับ ส่วนงองูงานสวัสดิการนักเรียนนักศึกษานะครับ ก็ จะดูแลเรื่องของพยาบาลนะครับ เรื่องของสวัสดิการของนักเรียนต่างๆ การประกันภัย การตรวจ ยาเสพติดอะไรพวกนี้นะครับ ก็หลายๆงานเนี่ยมีการทำงานร่วมกันนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละวิทยาลัยด้วยนะครับ ว่าเขาจะแบ่งการทำงานยังไงนะครับ ถ้ามีการบูรณาการการทำงานเนี่ยบางทีก็แยกไม่ออกเลยนะครับ หรือบางที ได้รับคำสั่งให้ ให้ภาระงานตรงนี้หน้าที่ตรงนี้ไปอยู่กับงานอีกงานหนึ่งก็มี หรือมีการแยก ส่วนงานตรงนี้ออกมาอีกต่างหากก็ได้นะครับ ฉะนั้นการตอบคำถามข้อนี้นะครับ แนะนำว่า ท่านต้องไปอ่านระเบียบสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาว่าด้วยการบริหารสถานศึกษาปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ ถึงจะได้คำตอบที่ถูกต้อง คือผมเข้าใจแต่ละท่านนะครับว่าท่านเคยปฏิบัติงานอยู่แล้ว แต่บางทีเนี่ย งานบางงานเนี่ยมันไม่ได้ไปอยู่ มันไม่ได้ทำหน้าที่ของตัวเองนะครับ มันไปไปดึงงานอื่นมาทำด้วยแบบนี้ก็มีนะ ท่านอย่าอย่าไปเอาความรู้ตรงนั้นมาตอบ นะครับ ท่านต้องไปเอาความรู้ในระเบียบมาตอบนะครับ เพราะเวลาคนออกข้อสอบเนี่ย เขาจะ อ้างอิงนะครับ ข้อมูลในการที่จะออกข้อสอบเนี่ยตามระเบียบ นะครับ ซึ่งน้อยมากนะครับที่คณะกรรมการออกข้อสอบเนี่ยจะคิดเองเออเองนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะมี เอกสารตำราในการที่จะเอามาออกข้อสอบอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นเวลาตอบต้องตอบตาม เนื้อหานะครับ อย่าไปตอบตามอำเภอใจ แต่ถ้าท่านที่ทำงาน นะครับ แล้วก็ได้ทำงานตาม ตามที่ระบุไว้ในส่วนของ ระเบียบไว้ทุกข้อแล้ว อันนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับ ก็สามารถที่จะ ตอบคำถามได้อย่างถูกต้อง แต่ว่าส่วนหนึ่งก็คือว่าอย่างที่ผมบอกนะครับว่า ถ้างานที่ท่านทำหรือภาระหน้าที่ที่ท่านทำเนี่ยมันมันไม่ได้ตรงกับตามระเบียบเนี่ย อันนี้ก็ต้องทำใจนิดนึง นะครับ นะ ฉะนั้นข้อนี้ต้องตอบว่าข้อ จอจานครับ งานแนะแนวอาชีพและการจัดหางาน นะ ถ้าท่านใดที่ยังตอบผิดอยู่ก็ รีเซ็ตกันใหม่นะครับ ส่วนท่านที่ตอบถูกก็ยินดีด้วยนะครับ ก็ถือว่าท่าน ได้สร้างความมั่นใจให้กับตัวเองนะครับ เอาละครับ วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ